สวัสดีค่ะเพจ Learnity นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายคณิตศาสตร์แบบง่ายๆกันนะคะ เรามาอ่านไปพร้อมกันได้เลยค่ะ เครื่องหมายบวก
Plus two plus three equals five.
เครื่องหมายลบ
Minus five minus two equals three.
เครื่องหมายคูณจะมีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง
Times two times three equals six.
แบบที่สอง
Multiplied by two multiplied by three equals six.
เครื่องหมายหาร
Divided by six divided by two equals three.
เครื่องหมายมากกว่า
Greater than eight is greater than two.
เครื่องหมายน้อยกว่า
Less than five is less than three.
เครื่องหมายเท่ากับ
Is equal to. Three is equal to three.
เครื่องหมายไม่เท่ากับ
Is not equal to. Six is not equal to four.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าสนใจสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ